เจ้าหน้าที่สืบสวนสน.ห้วยขวางได้รับแจ้งจากสายลับมีการลักลอบเล่นการพนันที่บริเวณห้องเช่าไม่มีเลขที่พื้นที่เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครจึงได้มีการประสานงานทางกองกำกับการสืบสวนสอบสวนบกน.หนึ่งและกองบังคับการสืบสวนนครบาลร่วมกันวางแผนเข้าตรวจสอบเพื่อจับกุม เมื่อทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้เดินทางไปถึงบริเวณสถานที่ดังกล่าวพบกลุ่มชายและหญิงกำลังเล่นการพนันประเภทไฮโลโดยมีนายเอนามสมมุติรับเป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันไฮโลและรับเป็นเจ้ามือ จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่าเพิ่งเปิดให้เล่นการพนันดังกล่าวมาเป็นเวลาสามวันเท่านั้นโดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบพบผู้เล่นเป็นชายสิบสี่คนหญิงเก้าคนรวมทั้งหมดยี่สิบสามคน โดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบจับกุมและตรวจยึดของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นชุดถ้วยไฮโลพร้อมลูกเต๋าหนึ่งชุดแผ่นบอกแต้มหนึ่งแผ่นเงินสดจำนวน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท โดยทางเจ้าหน้าที่ได้มีการยึดของกลางพร้อมแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโลเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่ของสน.ห้วยขวางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป